ก็มาจากสำนัก Why Ride Custom นะครับ ชื่อกล้องนะครับอ่าคันนี้เป็น Harley-Davidson นะครับ Low Rider ไม่ใช่ Low Rider S นะ เป็น Low Rider แต่ว่าหน้าตามันอาจจะเหมือน S นิดนึง ก็เป็นในแนวทางของ club style แล้วกัน แต่ว่ามันจะออกในแนวทางของความเรียบง่าย ก็คือมันถ้าดูเผินๆเนี่ยมันจะเหมือน club style ที่ไม่ได้แต่งอะไร แต่ความจริงแล้วมันจัดหลายอย่างเข้าไปเต็มมาก ก็จุดเด่นคือเราปรับทุกอย่างใหม่เพื่อให้ทุกอย่างมันเข้าทรงกับตัว Low Rider นะครับ เดิมเนี่ยมันเป็นแค่ disc เดี่ยวมาแล้วก็ทำเป็น disc คู่แล้วก็โช้ค upside down เพื่อเพิ่มสมรรถนะให้รถ แล้วก็ด้วยความที่รถเนี่ยเป็นสีโครเมียมมาอยู่แล้ว เราก็เอาโครเมียมเนี่ยใส่เพิ่มเข้าไปเพื่อให้มันเด่นมากขึ้นนะครับ ก็ Bangkok Hot Rod เนี่ยเมื่อ สาม ปีที่แล้วนะครับ ผมเป็นแค่คนที่เดินเที่ยวงานอย่างเดียว แล้วก็มาเห็นเนี่ยแหละรถแต่งสวยๆทำให้ผมเนี่ยกลับไปเปิดสำนักแต่งเลย จาก สาม ปีที่แล้วเนี่ยวันนี้ผมเอารถกลับมาประกวดแล้ว แล้วก็เนี่ยคือความฝันของผมความฝันหนึ่งแล้วที่มันสำเร็จขึ้นมา